ตอนนี้มูลค่าตลาด 7 ล้านล้านเหรียญ US ดอลลาร์ต่อวัน เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุด เพราะมันรวมการค้าทั้งโลกมาอยู่ในอัตราแลกเปลี่ยนหมดนะครับ ตลาดที่ 2 คือตลาดหุ้น แต่นักการเงินส่วนใหญ่ในโลกใบนี้ให้น้ำหนักไปที่ตลาดหุ้นจะรักตลาดหุ้นมากกว่าทำไมถึงรักมากกว่า ตลาด Forex มันเล่นหน้าเดียว เก็งกำไรอย่างเดียว ถูกไหม จะเก็งกำไรขาขึ้นหรือเก็งกำไรขาลงคือเก็งกำไรได้อย่างเดียวถูกไหมแต่ตลาดหุ้นมันเล่นไพ่ได้สองหน้า สองหน้ายังไงปันผล อันดับแรกคุณเอาไปลงทุนคุณซื้อหุ้นตัวนี้ซื้อ Apple นะ100 เหรียญ Apple จ่ายปันผลมา 10 เหรียญแสดงว่าต้นทุนคุณลดลงมาแล้ว ปีหนึ่งดอกไอ้ต้นทุน เงินลงทุนคุณเหลือ 99 เหรียญแล้ว90 เหรียญแล้วถือว่า หน้าไพ่หน้าที่หนึ่งไพ่หน้าที่ 2 คือราคาหุ้นที่มันเพิ่มสูงขึ้นตามผลประกอบการเห็นไหมดังนั้นตลาดหุ้นจะเป็นตลาดเบอร์หนึ่งในใจของผู้บริหารการเงินที่จะเข้าไปลงทุน